หานะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าคณะด้วยที่ดูแลนักมวยเป็นอย่างดีนะครับ วันนี้อย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าเอาแบบกระชับกระชับนะ ค่าตัวเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วถูกไหมทุกคนนะครับ ไม่มีใครที่ได้ต่ำกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ค่าตัวร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนหนึ่ง ส่วนเรื่องอัดฉีดวันนี้ คนที่ชนะทุกคนได้อัดฉีดทุกคนนะครับ ขั้นต่ำนะ ขั้นต่ำสามหมื่นชนะน็อกได้ห้าหมื่นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะมีโอกาสได้ไปถึงแสนสองแสนสามแสนสี่แสนมีโอกาสเหมือนกันหมด อยู่ที่ว่าพลิกล็อกหรือเปล่า ถ้าพลิกล็อกเยอะเหมือนระบบอัดฉีดปกติทั่วไปพลิกล็อกยิ่งราคาแพงเท่าไหร่ก็ยิ่งได้มากเท่านั้นนั่นแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นวันนี้ก็คือว่าเราคุยกันก่อน ในเมื่อเข้ามารายการใหญ่แล้ว มาต่อยค่าตัวร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ได้อัดฉีดทุกคนแล้วสี่ยกถ้าเกิดใครรู้ตัวว่าเป็นรองนะครับ ยกห้าเดินให้สุด ถ้าเดินไม่สุดไม่ผ่าน รู้ตัวกันนะ เอาเอาคุยกันแบบนี้นะว่ายกห้าเดินให้สุด ออกอาวุธให้สุดนะ แพ้ชนะไปวัดกันนะ ถ้าเดินสุดชกเสร็จชนะก็ได้อัดฉีดเยอะไป แต่ถ้าเกิดยกห้าออกมาเต้น ไม่มีนะ อัดฉีดไม่มี ก็ได้ค่าตัวอย่างเดียว เต้นหมายความว่าไง เต้นหมายความว่า ออกไปยกห้าเสร็จปั๊บเตะคนละตีนสองตีนปุ๊บต่างคนต่างยืนเต้นแล้วหลอกหลอกหลอกกรรมการแล้ว อันเนี้ยเรียกว่าเต้น เต้นมันมีสองแบบสามแบบ อันดับแรกคือออกมาเตะสองสามทีสองสามที แล้วก็โอเคยืนหลอกกรรมการ อันนี้ถือว่าเต้นนะครับ อันดับแรก อันดับที่สองเต้นหมายความว่า ออกมาเตะปุ๊บอ่ะสักเหลือถ้าเกิดวันนี้เกินสามสิบวิ ถือว่าเต้นนะ ถ้าเกิดให้โอกาสต่างคนต่างเต้นได้ไม่เกินสามสิบวิอันนี้หมายความว่ามันมั่นใจแล้วอีกสามสิบวิสุดท้ายเนี่ยไม่กล้าเข้าแล้วอ่ะอันนี้เข้าใจได้ว่าอีกสามสิบวิเนี่ยมันมันเปิดโอกาสให้ให้ทุกคนแบบเอาไปลุ้นกันกับผลการแข่งขัน อันนี้ถือว่าไม่ได้เต้น หรือว่าอีกอย่างคือ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำแล้วอีกฝ่ายหนึ่งเจ็บไปหมดแล้วไม่อยากทำแล้ว อันนี้ถือว่าไม่เต้น อันนี้ถือว่าเรามีน้ำใจนักกีฬานะครับ ไม่ใช่ว่าต้องเอาให้ตายไม่ใช่ เราแค่เอาแพ้ชนะพอนะทำได้ทำแต่อย่าไปยืนแบบน่าเกลียดอะทุกคนเข้าใจอยู่แล้วแหละครับว่าเต้นคืออะไร แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมาว่าเราตั้งใจทำให้เกิดรายการนี้ขึ้นมาแล้ว มีอัดฉีดให้ทุกคนแล้ว ค่าตัวร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว รักษาเอาไว้ ใครชนะได้มีโอกาสไปต่อเดือนกรกฎาคมนะ ได้ไปต่อยต่อแน่นอน แล้วก็จะได้ค่าตัวเพิ่มขึ้น ชนะไฟนี้ ไฟต่อไปเพิ่มขึ้นได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แพ้ไฟนี้ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาแบบแฟร์ๆ ทุกคนจะได้มีค่าตัวขึ้นและลง ไม่มีค่าตัวตายตัวอีกต่อไปแล้ว นะครับ แล้วทุกคนที่มาวันนี้ สิบหก คนช่วยกัน นะช่วยกันทำให้วันนี้มันออกมาทำให้คนดูมีความสุขที่สุด ทำให้เขาได้เห็นว่ามวยไทยห้ายกอ่ะมันยังอยู่ได้ ถ้าพวกเราตั้งใจกันจริงๆ เนาะ เราเป็นส่วนหนึ่งแล้วของรายการใหญ่ แล้วอยากให้ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของรายการใหญ่ไปเรื่อยๆไม่มีคำว่าค่าตัวไม่มี limit จะทะลุชนะสิบไฟต์ก็ขึ้นไปทียี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบขึ้นไป จนสุดท้ายเลยเท่าไหร่ก็ขึ้นไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รักษาฟอร์มนะครับแล้วก็ทำมาตรฐานตัวเองให้ดีนะทำได้ไหมวันนี้ทำได้ไหม ได้ไหมได้ป่ะพี่แมน อย่าเต้นนะพี่แมนนะ โอเค แล้ววันนี้ครับ ยกสาม scoreboard จะขึ้นนะสองฝั่ง นะครับอาชีพแดงเท่าไหร่อาชีพน้ำเงินเท่าไหร่ยกสามขึ้น ยกสี่ scoreboard ก็จะขึ้นก่อนที่จะปล่อยตัวนักมวยออกไปเพื่อที่จะให้รู้ว่าตอนนี้ยอดอาชีพของตัวเองเท่าไหร่แล้ว ก็บริหารกันจัดการกันเอาเองว่าจะจะชกแบบไหนจะยังไงอันนี้บริหารจัดการกันเอาเอง นะครับแต่ทุกยกสามยกสี่จะขึ้นและสุดท้ายยอดจริงจะเกิดขึ้นหลังจากที่จบ ชนะปั๊บ ชูมือ ยอดรวมจากทางบ้านจะมารวมกับยอดในสนามเป็นยอดเดียวก็ยอดใหญ่ จะไปจบที่เท่าไหร่ไม่รู้ นั่นแล้วอยากให้ทุกคนได้ไปเยอะๆเอาไปแล้วคนละสองสามแสนเลยวันนี้ นะทำให้ได้นะครับทำให้ได้อยากให้ทุกคนได้อัดฉีดอยากให้ทุกคนได้ตังค์กันนะพี่ทำเพื่อทุกคนแล้วทุกคนก็ต้องทำเพื่อพี่เหมือนกันถูกป่ะ เออช่วยกันนะวันนี้ช่วยกันโอเคแค่นี้ขอแค่นี้โอเคครับขอบคุณครับ
ยาวแล้ว